คลิปนี้มาดูการซ่อมบำรุง Honda Jazz GD กับอาการออกตัวมีการกระตุก และหยุดจอดก็มีอาการกระตุก ไปดูกันซิว่าจะแก้ปัญหากันด้วยวิธีไหน ก่อนหน้านี้ก็มีการล้างลิ้นปีกผีเสื้อไปแล้ว ซึ่งอาการกระตุกแบบนี้ใน Jazz GD บางคันล้างลิ้นปีกผีเสื้อ อาการออกตัวกระตุกก็หาย แต่สำหรับคันนี้ล้างไปหลายรอบแล้วก็ยังไม่หาย ก็เลยคิดว่าจะลองดูในส่วนอื่น ที่อาจจะเป็นสาเหตุของการออกตัวกระตุก เริ่มจากล้างโซลินอยด์เกียร์
ถอยตอนถอย
คือเงียบเลยนะ
เออ หายจริงปะเนี่ย ออกตัวรอบตกวะ
ซึ่งล้างแล้วก็ยังไม่หาย ตอนถอยก็มีเสียงดังแกรกๆอีก เลยลองเปลี่ยนโอริงภายในตัวโซลินอยด์ซึ่งมีทั้งหมด สิบหก ตัว
มันพวงผมเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ไอตัวนี้ตัวใหญ่ใช่ไหมอาจารย์บิ๊ก โอ้ถอนคนนะ ไอ้นี่ชุดนี้ตัวไหน
ใช่ตัว ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ที่มันแยก อันนี้ตัวเล็ก
นี่ใช้อันไหนบ้างพี่ใช้หมดนี่เลยเหรอ มันเยอะ
ก็ มันใช้ตัวละสองอันไง
เห็นเลย
ใช่ไหมพี่ เนี่ย
ใช่แล้ว
ตัวละสองอัน
อ๋อ
อ่า ตัวใหญ่ก็ใช้สี่อัน ตัวเล็กหนึ่งสองสามสี่ห้าหก สิบสองอัน
จิวจิวกระจิบริก ไป
โอเค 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 ไปตัวมาพอ
อ้าวมาแล้ว <laughs> มาเลย เครกเครกเครกมาแล้ว ต้อง calibrate ทีก่อน โอ้ยไม่หายเลยลูกโอ้ยตายแล้ว
ซึ่งก็ยังไม่หาย เลยมาดูในส่วนของตัวชดเชยรอบเดินเบา
อืมเออเมื่อกี้พัดลมไม่ทำงานเนาะ
ก็ทำการเปลี่ยนตัวชดเชยรอบ
เงียบเชียว
ซึ่งเป็นอะไหล่ใหม่ แต่เป็นอะไหล่เทียบนะ
อ่ะลองขยับดู
เนี่ยดูดิต่ำกว่าห้าร้อยเอง
เออรอบต่ำเนี่ยนี่แหละออกตัวผมต้องออกเกียร์เอสอ่ะ
ซึ่งปรากฏว่า ตัวอะไหล่ภายในไม่เหมือนกับตัวอะไหล่แท้ติดรถ
อ่าเนี่ยเนี่ย
ทั้งรอบเดินเบาก็ต่ำมาก ก็เลยไม่สามารถใช้งานได้
เหมือนเดิมเลย
จนกระทั่งมาเปลี่ยนตัวอะไหล่ชดเชยรอบเดินเบามือสองญี่ปุ่น ปรากฏว่าอาการดีขึ้น การออกตัวและการหยุดรถไม่มีอาการกระตุกอีกต่อไป เรียกได้ว่าหายสนิท เพียงแต่ว่าอาการถอยแล้วมีเสียงดัง ยังคงมีอยู่ในบางจังหวะ ก็คงต้องค้นหากันต่อไปว่าเกิดจากสาเหตุอะไร แต่โดยรวมแล้วพอใจกับการขับขี่ที่ไม่มีอาการกระตุกขณะออกตัว และขณะหยุดจอดอีกแล้ว รอบเครื่องบางจังหวะก็อาจจะมีตกบ้างเล็กน้อย แต่อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้สำหรับอาการออกตัวกระตุกและหยุดจอดกระตุกนั้น ตอนแรกก็เข้าใจว่าเป็นที่ระบบเกียร์ แต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเปลี่ยนยกเกียร์ เนื่องด้วยค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างสูง ก็เลยลองดูสาเหตุอื่นที่อาจจะเป็นไปได้ ก็มาพบว่าเป็นที่ตัวชดเชยรอบเดินเบา และตัวลิ้นปีกผีเสื้อที่อาจจะทำงานไม่สมบูรณ์ เพื่อนๆลองนำไปพิจารณาดู หากรถตัวเองมีอาการแบบนี้ประกอบการตัดสินใจซ่อมให้ถูกจุดนะครับ บางทีปัญหาที่เกิดขึ้นอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดก็ได้ส่วนการขับขี่นั้นราบรื่นปกติดี แต่หากเจอสาเหตุและวิธีการแก้ไข อาการถอยและมีเสียงดัง ซึ่งไม่ใช่เสียงของ flywheel เพราะว่าได้เปลี่ยนตัว flywheel ไปแล้ว ก็จะทำคลิปมานำเสนอเพื่อนๆกันอีก ในโอกาสต่อไปรับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ